สวัสดีครับ FC ครับก็เหมือนเดิมเหมือนเก่าครับอยู่กับช่องลำนำอีสานครับ FC มื้อนี้ก็ออกมา หยอดน้ำกรดครับเรียบร้อยแล้วก็เลยแวะมาเบิง พ่อเฒ่าเพิ่นเอามองมาลงในสาครับ เที่ยวก่อนเอามาลงว่าสิมาเอาปลาตะเพียนครับบ่มีครับปลาตะเพียนบ่มีปีนี้ อาจสิมีแต่ว่าตัวน้อยครับ นี่เพิ่นเลยเอามอง ตาทีลงกว่าเก่าครับมากครับ เป็นปลาหมอครับปลาเข็ง FC ปลาสลิดครับ นี่กำลังกู้เขามาเรื่อยๆครับนี่ อันสาวหน่อยกับน้องผู้อยู่ทางพุ่นครับพุ่น ถือสวิงเลาะขอบสระ ยกมือใส่กล้องในลูก อันนี้ทางผู้ใหญ่ท่านเพิ่นกะวัดกับน้ำครับวัดกับน้ำสระ <laughs> มื้อนี้ แต่ว่าเพิ่นได้หลายเติบแล้วล่ะครับ อันนี้เพิ่นช่วงกู้พอดีผมหยอดน้ำกรดแล้วก็มาช่วงเพิ่น มานั่งรอสิกู้มองพอดีครับ FC ปลาสลิดครับตัวงามครับ FC ติดมอง ได้เทิงปลาสลิดได้เทิงปลาหมอครับก็สิได้กินหลายมื้ออยู่
เข็งเข็งหน่อย
ปลาเข็งก็สิได้
ได้หลายตัวอยู่ปลดได้หลายแล้ว
เอาขังไว้ครับ อันนี้เพิ่นสิเอามองขึ้นครับ FC เพราะว่าปลาเพิ่น
ได้กินแล้ว
ยามเอาหลายเที่ยวแล้วครับได้พอแล้ว เพราะว่าสาวหน่อยยกตอนมานั่นโอ้ยดุกเอ้ย ดุกหน้าครับติดมองครับ FC ดินตับๆอยู่หั่นนี่ สาวหน่อยยกว่าหันกับปลาประมาณ2 โลแล้วครับอยู่ในหัน ปลาเข็ง
ปลาเข็งตัวเดียว เข็งตัวเดียวอ้อยต้อย แต่เพี้ยนใหญ่บ่เห็น นี่มันมองที อันนี้ปลาตองเนี่ยบอกเพื่อนเนี่ย
ปลาตอง
ตองย่าง
<laughs> ตองย่างครับ
เห็นตัวเนาะ
<laughs>
ขาดเต้น
เดี๋ยวย่างไปรุ่นฟังบุญครับฟังไป ท่านเพิ่นสิเอาขึ้นครับทางหลักเสาบุญครับ FC ครับเดี๋ยวตามมาต่อครับ FC ครับ จากสังเกตนะครับ จากที่เบิ่งด้วยสายตาก็คือว่าปลาปีนี้ค่อนข้างจะหลายนะครับ ผมหลายทุกสาแหละเพราะว่าได้สาของพญาท่านนะครับ แต่ว่ามันเป็นปลาตัวน้อย FC ปลารุ่นพ่อรุ่นแม่มันก็สิบ่หลายปานใด
ผู้สาวเห็นยังมาเกิดเลย
บ่ทันได้สาเนาะคันสาให้ติจัง
เป็นปลาตัวน้อยครับปลาเพราะว่าน้ำฝนพายุมาละลาครับ มองหันนี่ ครับ ย่างขามาฟังนี่แหละ ผมก็ใส่เกือบผมเจ็บผมสิไปจังใดบัดนี้ผมก็ย่านตกน้ำ <laughs> ผมก็ถอยซะก่อน ว่าบ่ได้เตรียมตัวมานี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนพญาท่านเพิ่นเอาขึ้นมาเลย FC บ่แม่นน้อยล่ะครับปลาสลิดนี่โตงาม FC โตกำลังตัดหัวตากแดดดีๆเลยครับ
ถ้าได้ขึ้นมาหาหนูพูดเด้อ
ปลาอยู่นี่มันหลายจังซี่ทุกปีครับปลาอยู่หนองนี่เขินหนองย่าง ปลาสลิดนี่หลายทุกปีครับตัวใหญ่งามๆครับ
ให้อันเอามาไว้ตรงนี้จำพูด
นะครับโอนโตนอยู่กับมองครับนั่น โอนโตนอยู่กับมอง อันนี้ก็คือว่าเพิ่นบ่ทันได้ยกขึ้นมาสุดนะครับว่าสิมีหยังแหน่เพราะว่าตั้งตอนผมไปถ่ายอยู่หั่นใน FC เบิ่งน่ะก็เห็นแล้วครับมีปลาดุกละตัวนึง ปลาดุกตัวนึงเขามาเกี่ยวของ ดุกหน้า เอ้ยปลาคอตัวนี้แม่บอนแม่ น้ำไหลเลยแล้วครับรุ่นโล่พุ่นน่ะนี่
อย่าเอาเยอะๆเลยผมก็จะเลี้ยงแบบเยอะๆ
คอตัวนี้ เอิ้นครับ
ผมก็ติดชีวิตมัน
ไงท่านยกขึ้นมาแล้วครับ FC
เลี้ยงเยอะๆ
เอ้ยมีงามครับปลาสลิด FC เอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ย แดดดีๆจังซี่แม่นอยู่ FC เป็นตาตัดหัวครับบังทั้งข้างแหน่จักหน่อย ตากแดดครับ ตากแดดไปกิน
เอาเรือขึ้นก่อน
<laughs> เรือขาด
เรือ ซื้อมา 8,000 บาทนี่เรือนี่ ลำ
นี่ครับ FC เบิ่งเอาจ้าๆครับโอ้ย สอนครับ ปลาตะเพียนบ่เห็นครับปีนี้ หลายแม่นปลาสลิดนี่แหละครับ FC พุ่นนะ
ปลาเข็ง
แล้วก็ปลาเข็งครับโอ้ยปลาเข็งใหญ่อีหลีตัวนี้แม่ ป๊าด FC เอ้ยปลาเข็งว่าแม่นไอ้ปลาเลี้ยงไอ้ที่เฮาซื้อในตลาดแม่หน่อย ไอ้เหี้ย ป๊าดปลาเข็งปีนี้ FC เอ้ย
แต่ละหม่องกูสิ
อ่อนซ้อนครับอ่อนซ้อน
โอ้ยที่ไหน ไปพ่นเนี่ยไปพ่น
โอ้ย น้อยย่างไปเอาไอ้นั่นน้อย น้อยย่างไปเอาถุงเขียว น้อยย่างมาถุงเขียวใส่ปลาเนี่ย ถุงเขียวใส่ปลานะเธอถอดเกิบแล้วนั่น
ปวดออกแน่นี่กินหลาย
ปลาข่อยหลุดเนาะ
ทั้งปลาหน่อยปลาใหญ่ FC อันนี้อยู่กับแม่ใหญ่จองนี่เป็นปลาเพิ่นเอาสวิงสอนครับนี่เป็นพวกปลามัด เอ้ยปลามัดปลาคอน้อยครับ นี่ครับไฮไลท์อยู่กับพญาท่านนี่ครับ FC
เอาทายกูข้างไรกูนุ่งผ้าบ่ได้นุ่งผ้า
แล้วมันจะคอยอัน original เนาะ
โอ้มันปวดแล้ว
มันบ่ผิด YouTube ไปล่ะ คันเห็นแบบเป็นเลือดเป็นหยังมันจะค่อยผิดเนาะอัน
บ่ได้
ดูดิมันเป็นปลาเข็งทองเหลือง
นี้ เนาะ ก็ยังว่ามันจังได๋ใหญ่แท้เอาลูก
เอาปวดบัด
เพราะว่ามันสิใหญ่ส่ำปลาเข็งซื้ออยู่ตลาดพุ่นเด้เพราะว่า
ปวดปวดปวด
ดูสิ
นี่ครับ FC ครับเบิ่งกับน้องผู้นี่น้องผู้หันหน้ามา จับปลาเข็งน้ำลูกมึงอย่าไปจับเงียงปลาดุกเด้ หันหน้ามาใส่กล้อง เฮ้ยว่าตัวใหญ่แท้ว่ะ
ใช้ปลาดุก
ก็ปลาดุกก็รอเมื่อล่ะอันนี้
เอาอกยุ่นดิ
อ๋อนี่เนี่ย
อู้ยสองแม่นี่แม่บ่แม่นปลาเลี้ยงวะ
ปลาซิวน้อย
มองกัน มันเป็นมันคันมันมองกันหาหานะ มองหกเส้นนะแห้งสิได้ตัวใหญ่แห้ง
อู้ย
นี่รุ่นนี้แหละนี่
จังได้ใหญ่แท้ ปลาเข็งปีนี้แม่
ลุงบุญสวย ไปปวดมันกันนี่ปวดกูล้างตัวกูก่อน
นี่ครับ FC นี่ตัวเพิ่นได้ก้อนครับนี่เบิ่งเอานี่ ปลา2 โลเพิ่นละนี่อยู่นี่ว่า2 โลกว่าครับนี่
ปลายื
กับสาวหน่อยถืออยู่นี่
ปลาจื
โอ้คักคักคัก
ปลาจื ขี่
โอ้ย
ปลดพะนะ เรียกว่าข่อยปลดได้
บอกขี่คือมัน
อันน้องผู้มาถือกล้องให้พ่อบัดนี้พ่อสิ
เข็ง
นี่ FC เบิ่งปลาเข็งครับ ตัวงามทั้งนั้นพี่ของแถมอยู่พี่
ปลาเดือดพ่อปลาเดือด
ทองเห็นยังนี่
ปลาสลิด
ป
บ่แม่นปลาซื้อในตลาดตัวนี้
ี
เบิ่งว่านี่สองแม่นี่เนาะพุ่นน่ะ
มาดิง มาดิงมาดิงมาดิง
คือปลาซื้อในตลาดคักยังวะ เอ
มาจี
อ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
มาดิงมาดิง
โอ้ย
เอาน้องผู้มาถือกล้องให้พ่อพ่อจะปลดปลา
ปลดบ่เป็น
ออกไปน้ำปวดไปน้ำ
ข่อยสิ
จับปะ
ผู้ไทย
ปลดเป็น
ไทยทองไทยจืดน้ำ
โอ้ย
ปลดบ่เป็นเด้อเขาเจ้าบ่ปลดเด้อ
โอ้
ออกไปคือ
นี่ครับโผล่หัวกันมาสด
มา
อันด่างใส่กุ้งโอ้เอา
ปลดแบบใดคือเขาท่าน
ถือดีลูกอย่าไปจับทางอันกล้องมันตัวนี้เด้อจับตรงนี้เด้อ
อุปกรณ์
ให้เห็นเห็นแม่หน่อยก็ให้เห็นเห็นยายจ่องให้เห็นแล้วแต่สิให้เห็นไผ้
อันนี ปลดทั้งหัวคือทั้งหาง
เอาทั้งออกทั้งหัวมันนั่นละบีบตัวปลากำตัวปลา
ใช่ละสุดมอง
พี่จนมองนี่
ไล่หา ไล่สวนมัน
กูเฮียปลดบ่เป็นกูบ่ปลดดอก
เฮ้ยปลดไปนี่นี่
ปลดนะ คันค่อยปลดนะมองเจ้าบ่เหลีย
ซื้อเจ้าเงินเจ้าแล้วซื้อ คันสิว่าจังซั่น สิซื้อหม้อหกเส้น
ฟาดเนี่ยปลาเข็งมากินเป็นอาทิตย์
เส้นสักหัวก่อน
บ่ว่าได้ปลาเข็งเป็นอาทิตย์แหละปลาสลิดนี่ก็พอแห้งเลยดิ บังตัดหัวออกเอียบ เดี๋ยวดีๆนี่โอ้ยตาก
สลิดกระเดิด
สลิดได้ตัวใหญ่นั่นน่ะ
นี่นะ
เอ้ย
แล้วมึงปลาคอใหญ่ขึ้นหัว
มันพันผสมไหมล่ะ
มึงมานั่งอยู่นี่มึงดึกลงมาจากพุ่นโอ้ย
ผสมทั้งอันสลิดทั้งอันปลากระเดิดมันผสมกันมานี่มันเลยเป็นได้ซ้ำนี่
บักละ
เป็นซุ้งคือกระเดิดไงเออมันผสมพัน
ตัวใหญ่บ่ลูก
น้ำพุทุ่มปลาเข็ง
เออ นี่เบิ่งก็ไม่ไหนเบิ่งไม่ไหน
กำไหมลูกกำตัวปลา กำตัวปลาดึงออก
เบิ่งกล้องน้ำใหญ่มันอันจริงดูหลายโลกมันสิแนมคนสิเบิ่งยากถ้ามันบ่นิ่ง
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ย เป็นไดเนาะปลากาย
ขาดซะเนาะ ครับฉันพ่อกูบ่ปลดเลย
กำตัวปลา
พวกเขาเจ้าปลดเป็น
กำมองนั่นน่ะบีบลงไปบีบปลาลงไปให้มัน
เจ้าไปปลดว่าเจ้าปลดเป็นน่ะ
โอ้ย เจ้าของบ่ปวดบ่นี่แม่ปวดทุกเที่ยบ่ได้ปวดปลากระเทิมให้เราที่ปวดแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เสียของ สา
น่ะ
ดูดิ
พุ่นอ่ะมันบ่อนอยู่พุ่นโอ้ยอยู่ย่อพุ่นแห่งจังพุ่นทางพุ่น
ปลา เต็มเต็ม
ถ้าผมบ่ได้สู้มันจังหน่อยได้เด้พุ่น นี่ละมองตัวนี้คันโดนๆมาใส่บ่สนากินดอก
เป็นไงลูก
โอ้
ให้เขาเบิ่งปลายังเนี่ยปลาดุกเห็นยัง
ปลาดุกกำลังให้ดูอยู่นี่
พูดไปด้วยนะไม่ใช่ อันนี้อย่างเดียวนะ
<laughs> หนูเพิ่งเงียบกริบเลย
ไปเงียบทำไมก็พูดไปด้วยสิครับนี่ครับมาเอาปลาที่สระก็พูดไปดิครับ ตอนนี้เอามองขึ้นมาแล้วหรือว่าตะข่ายมาสิตัวโดยพ่อใหญ่ทันมาสิตัว
เดี๋ยว เอฟ ขดหน่อยเลย
เฮ้ย เอาไปเลยของกิจ
อันนี้ไอ้ดุกนะครับนี่หักเงียงแล้วไอ้ดุกดังก็แก๊กก็แก๊กเนี่ย หักเงียงแล้ว นี่ มันคือไอ้ดุก
โอ้บ่อนดีเหอะเอานี่เหาะตัวนี้
ใช่ล่ะส่วน
ปลาคอสิละพุ่นปลาคอขึ้น
ปล่อยเลยให้เจ้า
เฮานี่สิบ่มีทางได้ดอก นอกจากสลิด
ลูกโดดมายิ่ง กินเราหน่อย กินมันนี่แล้วนี่
ก็เห็นซื้อมาไว้ทั้งอัน ลูกปืนทั้งมือว่าจะไปยิงหนูก็เห็นไปเสีย
เฮ็ดสักปืนยังบ่ได้เฮ็ดไปเฮ็ดเนาะ
เห็นยังข้าไปหาตะหนุกเนาะ ไปเฮ็ดมันก็สิเลย
ว้าวตัวใหญ่มากเลย
มันขันแล้วเจ้าสาย
อีแม่ แม่เฮ็ดได้จักตัวยังนี่
ตัวงาม FC ไอ้เข็งไอ้เข็งปลาหมอ
ใช่
เออมีตัวงาม
มันตั้งแค่นี้มันของ ไอ้เขียง
อยากกินปลาก็มาใส่เอาทีละพี่น้องเอ้ย FC
ไอ้เขียงไม่ได้เลยแต่ที่ไม่ได้อีก
FC ดูหมักหลายเลย
อยากกินปลาลงมาใส่ อยากกินเนื้อก็เขียงเขาพุ่นแล้วขายที่ตลาดพุ่น
เจ้าของหน้าได้มาใส่จะเป็นเจ้าของอื่นได้มาใส่
คนอื่นบ่ได้ คนอื่นผิดเลย
<laughs> เอาน้ำแน่พญายท่านมาสบายละ FC มาสบาย
ตัวนี้มันตัวใหญ่แต่เนาะ
ไอ้บอก
เออ
เอิ้นมาใส่มาใส่ใส่น้ำแน่
อันนี้ตัวที่หนึ่งนะ FC หนึ่ง
เป็นฤดูกาลนั่น เป็นอันงานเป็นหยังมาก้อยมา
อันตัวที่สอง
นี่จองเศร้าไปแล้วคุณ
กินก้อยน้ำกันนี่บ่ว่ากันดอกไอ้สัน
อันนี้ปลาดุก
มาหลอยใส่จับเลยแล้ว
ดุกดุก นั่งดุก นั่งดุก FC
มันเป็นการลัก
นี่กระเดิดแม่มันเป็นจังซี่กระ
ลอบ
ดุก
เดิดมันจะเป็นจุดเออ
กันตัวนั้น
ปลากระเดิดแท้มันโตบ่ใหญ่ดอก มันจะเป็นจุดจังซี่ล่ะ ตัวน้อยๆนี่สลิด
หลายยังลูก โอเคยัง
ยังไกลๆนี่แม่ไกลๆนี่
จักนาทีแล้ว
12:37
โอ้ก็ไม่เอียงให้พ่อเบิ่งให้หยังยังสั่น
นี่ล่ะปลาเข็ง
หน้ากล้องมันก็อันนี้ตัว
ปลาเข็ง
ก็บอกแค่ตัวเลขก็พอแล้วไปเอียงมันก็เฟรมมันก็หายตัวลูก
โอ้ นี่
ปล่อยเลยเนี่ยจ้องสิเอาใบไม้ออกนำ
ไล่ไปเอาถึงหมดทุกตัวค่อยจะไป
ตัวที่หนึ่ง สอง
กูหนาวกันเราลงไปโดนก็ได้เย็น
อ่ะสรุปคลิปน้องผู้
สาม
สรุปคลิปให้ลูกถอยออกไปสรุปคลิปให้เห็นแม่หน่อยจอง
ว่า
โอเคครับว่าสิ
หยัง
เวลาก็ผ่านมาพอสมควรแล้วว่าสิ
โอเคครับ FC เวลาก็พามาสมควรครับ แต่ไกลอย่างตา
โอ้ยยังต่อไปสิขอปิด
สุดท้ายนี้ อย่าลืม
สุดท้ายนี่
รายการ
กดไลค์กดแชร์ตัวลูก
ขอปิดรายการขอแรงใจ
สุดท้ายนี่
ขอแรงใจจากพี่จากน้องเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยกันเห็น
ไปเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับก็บอกไปตัวลูก
นั่นคลิปนี้เป็นประโยชน์ว่าท่าน
อย่าลืมแล้วกดใจกดใจแล้วกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
การทำมาหากิน